สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตู้เซฟเด็กอัจฉริยะ วันนี้น้องเซฟจะมาทำการบ้านครับ สัมภาษณ์โปรแกรมด้วยทำไมโปรแกรมถึงเลิกทำ YouTube แล้วครับทำไมถึงยกช่องให้เพื่อนเพราะอะไร
ใช่ขี้เกียจครับ
ขี้เกียจ
ใช่ ง่ายๆสั้นๆไม่ได้ใจความ
ง่ายๆเลยครับสั้นๆเราก็นึกว่ามีเหตุผลอะไร
ไม่
ง่ายๆนะ
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้ก็เป็นภาระอันหนักอึ้งของน้องเซฟนะที่จะต้องดำเนินการช่องต่อไปเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะฮะเป็นเวลาพักผ่อนของเด็กๆนะฮะ เป็นเวลาที่เด็กๆจะได้หยุดจากพักจากการเรียนพักผ่อนสมองรีแลกซ์ในการทำกิจกรรมเล่นสนุกกับเพื่อนๆ
จะไปปวดหัว
แต่ต้องมานั่งทำการบ้าน ทำงานบ้านเอ้ยไม่ใช่ทำการบ้าน นะครับ คุณครูก็ให้การบ้านเยอะเหลือเกิน
เพื่อกินมาม่าครับ
<laughs> หาคุณครูครับตอนเด็กๆคุณครูเคยเรียนหนังสือแล้วมีการบ้านเยอะขนาดนี้ไหมครับ
ครูบอกว่า
คุณครูก็จะบอกว่าโอ้ย เรียนเรียนไปเถอะพวกเธอ เขาก็จะบอกว่า
It's power dog โอ้ยทำไมพิสิทธิ์
คุณครูครับ มีเด็กคนหนึ่งถามขึ้นมาว่าคุณครูครับ ครูคิดว่าผมคนเดียวเนี่ยจะเรียนหลายๆวิชารู้เรื่องไหมครับ
ไม่ บอกแล้วไงว่าไม่อะฮะมันยากจะตายเนี่ย
หลายวิชาพร้อมกันในวันเดียวนะคุณครูนะ
สมองระเบิด
คุณครูก็บอกว่าโอ้ยได้ใครๆก็เรียนกัน
ก็ครูบังคับอ่ะ
นักเรียนคนนั้นก็ถามอีกเอาแล้วทำไมคุณครูถึงสอนวิชาเดียวครับทำไมครูไม่สอนหลายๆวิชานะครับคนเดียวเลยเนี่ยทำไมเด็กนักเรียนต้องเรียนหลายวิชาคนเดียวนะครับ
ก็ครูบังคับอ่ะ
แต่ทำไมคุณครูไม่สอนหลายวิชาคนเดียวบ้างครับ
เป็นเรื่องจริงไง
เป็นเรื่องจริงนะฮะ
เอ้ยมันก็เป็นเรื่องจริงแหละเราก็
คุณครูแค้นเด็กมั้ง
เคยเป็นเด็กมาก่อนทำไมต้องแค้นเด็ก
เอาเสียงโทรศัพท์ใครมาแล้ว
ผมจะ
โปรแกรมไม่ไปรับแล้ว
ไปแล้วฮะ หมัดจะมวยก็เข้ามันดีไอ้แมวยาว
โอ้ยอย่ารบกวนเพื่อนทำการบ้านสิ
เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหทำการบ้านจริงๆด้วย เอ๊ะ เป็นการทำการบ้านที่น่าดูมากเลยครับ
ตอนนี้อันนี้เป็นการบ้านวิชาอะไรครับน้องเซฟ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
โอ้โหวิชาโปรดปรานเลยนะครับ
ไม่ใช่ฮะ
มีเด็กคนไหนที่เรียนไปขายผักในตลาดใช้วิชาคณิตศาสตร์มีไหม
นี่
ใช้เครื่องคิดเลขครับ
นี่
นักบัญชีนักอะไรคำนวณในหัวสมองไหมไม่ใช้เครื่องคิดเลขทั้งนั้นแหละครับ
ไม่
เป็นผู้ช่วยบัญชีการเงินใช้อะไรครับใช้หัวสมองคำนวณไหม
ไม่
ไม่ใช้เครื่องคิดเลขครับ
ใช้ประยุทธ์ครับ
<laughs> คนที่เรียกเก่งคณิตการบัญชีปริญญาโทเขาใช้หัวสมองคำนวณหรือว่าเครื่องคิดเลข
มันคือเลขไง
เครื่องคิดเลขเหมือนกันครับ เวลาจะไปทดสอบเขาว่าอุ้ย เฮ้ยเป็นบัญชีการเงินเก่งก็ว่าไปทดสอบเขาให้เขาคำนวณ
โอ้
โอ้เวลาเขาทำงานจริงเขาใช้เครื่องคิดเลขทั้งนั้นแหละ
พูดถึงครูแล้วขึ้น
เออ
พูดถึงครูแล้วขึ้น
แล้วเดี๋ยวนี้นะเวลาสอบคณิตศาสตร์นะ บางโรงเรียนให้นักเรียนเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้ด้วยนะ
ขอทำลายโลกหน่อยเถอะมา
ไม่ผิดนะ
แจ่ม
เพราะเวลาทำงานจริงก็ใช้เครื่องคิดเลขนะจ๊ะ รู้เปล่า
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ใช่นี่เรื่องจริงไม่เถียง
แต่พี่จะบอก case study ให้ฟังว่าที่ประเทศจีนไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะ
ตาไป ใช้เครื่อง
ที่ประเทศจีนน่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยยันโตอ่ะ เขาใช้ลูกคิด
อ๋อ
ดีดโป๊ะปะโป๊ะปะแล้วให้เขาเอาเข้าห้องสอบได้เลยลูกคิดอ่ะ ดีดคำนวณโป๊ะปะโป๊ะปะ นี่เรื่องจริงนะครับนักเรียนทุกคน
นารูโตะมันจะลาออก
มันส่งเป็น
อ้าวการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
มีหน้าเดียวอ่ะ
ตอนนี้ผ่านไป4 นาทีแล้วครับตอนนี้น้องเซฟก็ปรับมาเป็นโหมดของการพักผ่อน
การเล่นเกม
เล่นเกมนั่นเองเกมอะไรครับเนี่ยน้องเซฟ
โซล่าสเมธครับ
โซลาสแมัช
เกมทำลายโลกมนุษย์นี่แหละ
โอ้โหเป็นไงล่ะนี่ ทำลายโลกมนุษย์ครับ
เบียด
ทำไมต้องไปทำลายโลกมนุษย์ด้วยครับ
เราสามารถทำลายโลกอื่นก็ได้ครับแล้วแต่ครับว่าจะมันไล่ใครหรือเปล่าก็เลยทำลายให้หมด
แป๊บนึงหาประเทศไทยก่อน
เฮ้ยมึงจะทำลายประเทศไทยเลย ไอ้นี่นี่
เจ้าน่ะช่างดียิ่งนัก
โอเค
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ถ่ายแล้ว
เสียงระเบิดนั่นคือ ไปแล้ว
พระเจ้า
พระเจ้ากำลังควบคุมคุณอยู่
พระเจ้าต่อย
อ๋อไม่ใช่วันพันแมนล่าง
นางม่วง
เนี่ยคลิปนี้เหนื่อยกูอีกแล้วเนี่ย
นางผีสิง
กูต้องไปตัดอะไรออกเยอะเลย
คนเขาก็เล่นกัน
มันไม่ได้นะครับน้องๆ
มันไม่ได้นะครับน้องๆโอ้ย
เรียบร้อย achievement เด้ง
เชโจ
เมนเด้ง
โลกแห่งผี
เฮ้ย ไหนโชว์กล้องดิ ยกมือถือขึ้นมาโชว์ดิ interface เป็นยังไง
เคยเจอกันไหมครับ
เชโดเนี่ยฮะนี่คือเกม
เคยเจอกันไหมครับโฆษณานี่
เนี่ยฮะ
พลังแห่งสปอนเซอร์ยังไงล่ะ
ไม่ใช่สปอนเซอร์
โฆษณาจะเข้าดีไหมเนี่ยมึงเล่นเกมทำลายประเทศไทยเนี่ย
ไม่ใช่ตอนนี้เข้าโลกแห่งผีอะ ว้าวเย่
หยุด
เอ
หยุดหยุดหยุดไป
อ กัปตันอเมริกาบอกว่ากรุณาพูดสุภาพด้วยครับ
โอ้ครับ
นะฮะ
ชอบมากเลย
น้องเซฟเขาใส่เสื้อลายกัปตันอเมริกานะ เพราะว่ากัปตันอเมริกาเนี่ย
เอาอะไรจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ
กัปตันอเมริกาตอนนี้กำลังโดนมูลี่นะครับ หาว่าคอยเตือนเพื่อนๆว่าในกลุ่ม adventure นะฮะให้พูดจาสุภาพนะครับ เขาจะถูกแดกดันตลอดไป
หิมะ โอ้ย
โอเคตอนนี้กลายเป็นเยลลี่ไปละ โลกผี โลกผีเยลลี่
เอามังกร อืม อืม
ในขณะที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้7นาที32วินาทีแล้ว
โอ้
คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงนะครับ
พระอาทิตย์เมียไว้ทำอะไรเนี่ยก็ขี่มา
เราจะถ่ายเก็บ footage เอาไว้แล้วก็
โคตรได้อีกแล้ว
<laughs> โฆษณา
วันพันแมน
มันก็คือสปอนเซอร์นะครับทุกคน
เนี่ยโฆษณา One Punch Man
แม่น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 
แย่ ไม่ชัดเลยเมื่อกี้นะแกม
เนียนเนียนเนียนออกแล้วไม่ทันแล้วโว้ย
หมุนนะ สัมภาษณ์โปรแกรมด้วยทำไมโปรแกรมถึงเลิกทำ YouTube แล้วครับ ทำไมถึงยกช่องให้เพื่อน เพราะอะไร
ใช่ขี้เกียจครับ
ขี้เกียจ
ใช่ ง่ายๆสั้นๆ
ง่ายๆเลยครับสั้นๆเราก็นึกว่ามีเหตุผลอะไร
ไม่ได้จากความ
ไม่
ง่ายๆฮะ
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้ก็เป็นภาระอันหนักอึ้งของน้องเซฟนะที่จะต้องดำเนินการช่องต่อไป เพื่อ
เพื่อ
อนาคตอันสดใส สว่างจ้า แดงแจ๋
จ้าแน่
จ้า 8 นาทีแล้วนะ
จ้าแน่ถ้าโดนซุปเปอร์โนวาเข้าไป ปิ้วเรียบซุปเปอร์โนวาเด้ง
แล้วก็
บูม หายหมดเรื่อง กลับไปที่โลกดีกว่า
เออเพิ่มพลังให้สุด โอเค
กระตูลูไปเลย
กระทูลูกพ่อเข้าไป
กระตูรูคืออะไรครับ
มันเป็นแมงมุมอวกาศครับ
แมงมุมอวกาศชื่อกระตูรูครับผม
กูรู้
<laughs> กูละปวดเหตุเลยครับชื่อกระทูรูนะฮะ
ก็มันทำให้โลกรู
อ๋อ
โลกมันรูอ่ะ
อ๋อ มันคือตัวกลืนกินทำให้รู ทำรูบนโลกเหรอ
โอเคไส้เดือน
อ๋อไส้เดือน เรามา เข้าสาระกันสักนิดนึงครับ ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่มีเพศอะไรครับ
ไม่มีเพศครับ ไม่มีเพศ
น้องเซฟเพศอะไร
ไม่มีพี่หรอก
น้องโปรแกรมเพศอะไร
ก็บอกว่าไม่มีเพศอ่ะ
ไม่รู้เลยคุณครูที่ไหนสอนนะเนี่ยเสียใจแทนคุณจริง
ทำไมอ่ะ
ไส้เดือนเ
พี่ใช้ทั้งหมดเหรอ
ป็นสัตว์สองเพศในตัวเดียวกันทั้งหญิงและชาย
ว้าว
ว้าว
เป็นความรู้นะครับนี่คือ
อ๋อ เอาไปให้คืนไปแล้วอ่ะเอาใส่หม้อไปแล้ว
อ๋อคืนคุณครูไปแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับเพราะว่า
กูรูเข้าไปเลย
มันชื่อกระทูรูในเกมนี่เองเราถึงได้พูดถึงกัน <laughs> เราถึงได้พูดถึงขึ้นมานะ
ไม่กระทูรูมันเป็นปลาหมึกไอ้หนอนไส้เดือนงูก็
อ๋อ
ปล่อยระเบิดไป
แล้วเจ้าไส้เดือนนี่ครับก็สามารถเอาไปใช้เป็นเหยื่อตกปลาได้ด้วย
ว้าว
น้องโปรแกรมเคยใช้ไส้เดือนตกปลาหรือเปล่าครับ
อ้าว เอาก็ทำคลิปไปแล้วนะ
เคยเนาะ
ก็ทำคลิปได้ปลาดุกอันนั้นน่ะ ปลาดุกทอง ภาพช่างสวยงามจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิดขนาดนี้มึง
วันพันแมน
เซฟดู ระเบิดขนาดนี้แม่งยังไม่ตายกันเลย
เฮ้ย
อีเจ้านะ เจ้าจะต้องโดนแช่แข็ง
สปอนเซอร์อีกแล้ว
สปอนเซอร์อีกแล้วนะครับ
เออไม่แช่แข็ง เกมอะไรเกมรถนี่หว่า
เงี้ย
แช่แข็ง
สีส้ม
ยิวยิวยิว ไปดีกว่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมขอตัวไปทำลายโลกต่อดีกว่า
<laughs>
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ